น่ารักไหม <laughs> ตัวเล็กๆ วันนี้ออกมาทุ่งนา มาหาภาพสวยๆไปฝาก นี่ไก่ ไก่เยอะแยะเลย ไก่พ่อลุงเขา ไก่พ่อลุง ไก่พ่อลุง พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นแหละ ข้างแม่ดอง ข้างแม่ดอง นี่แหละ วิถีชีวิตคนบ้านๆ นี่อยู่กันอย่างนี้แหละ มีจักโต สาม
บ่แม่นงัวเจ้าของดอกแม่
สามสี่โต
บ่แม่นงัวเจ้าของดอก
เจ้
งัวหลานเนี่ย
โอ้ งัวหลาน
อันงัวอีอัน
โอ้ย
มันไปแล่น พูดน่ะ น้ำแล่นหยังอีจ้อยมันเลยบ้าน เขาก็ขายเบิดก็ขาย
อุดมสมบูรณ์คักเนาะ พู้นน่ะ ต้นไม้ โอ้ย บักหลาน้อยแม่ บักหลาน้อย เป็นตาฮักแท้ลูกหลา